เลขที่ออก 516967 516 967 รางวัลที่ 1 งวดวันที่ 16 มิถุนายน พุทธศักราช 2000
อาหารญี่ปุ่นบัดนี้ นี่เด้ อายิโนโมโตะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่อุบาทว์อุบายหมอยหลายๆ ล้นหมด
ถามตรงๆ เป็นเกย์หรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
เป็นตุ๊ดหรือเปล่า
ไม่ได้เป็น
แล้วเป็นอะไร
เป็นตัวเอง
ต่อให้ปีนต้นงิ้ว ฉันก็คงต้องปีน แลกกับเธอคนนั้น ฉันต้องปีนต้องไป
เคยเห็นผู้หญิงสวยไหม
เคย โอ้โห ผู้หญิงสวย แหม ประเทศไทยผู้หญิงสวยๆ ทั้งนั้น
บางคนสวยแต่เหม็นก็มี
ใครอะ
มันสกปรกเมียแก ขี้เหร่แล้วสะอาด ฟังไว้นะผู้หญิง ประชุม ประชุม
ประชุมอีกแล้วนะฮะ
ผู้หญิงฟังไว้นะ ถ้าสวยแล้วเหม็นนี่ ผู้ชายไม่รักมึงเลย อีบ้า
โอ้
ขี้เหร่แล้วสะอาดนี่ ชัวร์ แบบเมียผมอะ
เมียแกเหรอสะอาด
สะอาด
สะอาดกับผีอะไร ไปเดินสายใต้มาด้วยกัน เดือนกว่ามันไม่อาบน้ำเลย
โอ้โห
อ่ะ สะอาดไหมล่ะ อย่างแกโสโครกอาบทุกวัน เมียก็ด้วย อาบน้ำทุกวัน
มันอยู่ด้วยกันได้อะพี่ เพราะผัวมันก็อาบน้ำปีละครั้งเหมือนกันไอ้ห่าเนี่ย
You know I'm gonna get
ความเขี้ยวยืนหนึ่งเด้อค่ะแล้วแต่ไผสิว่าฉันบ่รู้สาดอกคำคน หมอลำรถแห่อยู่ไส โดดเดาทั้งพ้นแล้ว
ดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึง เพ้อรำพึงรำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใคร ใจพี่จมแทบพัดสุธา ดวงฤทัยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพา